สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีและขั้นตอนในการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับผม อันดับแรกท่านต้องลงทะเบียนที่บริษัทต้นสังกัดหรือหน่วยงานต้นสังกัดของท่านก่อนนะครับ ไม่สามารถที่จะ walk in มาฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อได้นะครับผม เพื่อนๆสามารถเดินทางโดยระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพมหานคร รถยนต์ส่วนตัว หรือรถที่บริษัทของท่านจัดบริการไว้ให้นะครับผม พอมาถึงบริเวณสถานีกลางบางซื่อปุ๊บเนี่ยก็มันจะมีป้ายบอกสำหรับท่านที่เอารถส่วนตัวมานะครับ จะมีป้ายบอกให้ขับไปจอดที่ลานจอดรถนะครับผม พอมาถึงท่านก็เตรียมเอกสารต่างๆให้ครบ อย่างเช่นบัตรประชาชน บัตรพนักงาน น้ำ หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ปากกานะครับผม พอมาถึงก็จะมีการเช็คชื่อของแต่ละบริษัทแต่ละหน่วยงานนะครับ ว่ามีใครมาไม่มาขาดเหลือกี่คน แล้วก็จะมีการแจกแบบฟอร์มคัดกรอง แล้วก็ใบยินยอมในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับผม เมื่อพร้อมแล้วก็จะเดินเป็นแถวเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อไปรออาวัดความดันครับผม โดยหลังจากที่เราวัดความดันชั่งน้ำหนักเสร็จก็จะมีการคัดกรองว่าเรามีคุณสมบัติพร้อมแล้วที่จะในการฉีดวัคซีนหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วก็จะไปผ่านไปจุดที่สองคือไปการตรวจสอบรายชื่อว่าเราได้ลงทะเบียนมาก่อนล่วงหน้าหรือเปล่า หรือว่า walk in เข้ามา ถ้า walk in เข้ามาเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ฉีดวัคซีนนะครับผม ต้องมีการแจ้งรายชื่อลงทะเบียนมาก่อนล่วงหน้านะครับ ถาม ห้า ข้อแรกในแบบคัดกรองนะครับ ข้อที่หนึ่ง คุณมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหรือไม่ คุณอยู่ระหว่างตั้งครรภ์ มีอายุครรภ์น้อยกว่า สิบสอง สัปดาห์หรือไม่ คุณมีความดันมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบทับร้อย มิลลิปรอทหรือไม่ ได้รับการถ่ายเลือดพลาสมาหรือผลิตภัณฑ์จากเลือดภายใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมาหรือไม่ มีโรคประจำตัวดังต่อไปนี้ โรคทางเดินหายใจ โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคมะเร็ง ที่ระยะยังอาการยังไม่คงที่นะครับ ซึ่งใน ห้า คำถามที่ผ่านมาถ้าเกิดมีข้อไหนที่ที่บอกว่าใช่เนี่ย ท่านจะไม่ได้รับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับผม หลังจากท่านได้วัดความดัน แล้วก็ตอบคำถามแบบคัดกรอง แล้วก็ไม่มีคำถามข้อใดที่เป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับ ท่านก็เดินมาที่จุดคัดกรองนะครับ เพื่อเช็ครายชื่อของท่านว่าท่านมีรายชื่อในการฉีดวัคซีนในวันนี้หรือเปล่านะครับผม โดยยื่นบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ พอเจ้าหน้าที่เช็คสิทธิ์เรียบร้อยเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะ ปริ้นเอกสารใบสีเขียวมานะครับ เป็นใบสำหรับการฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับผม หลังจากลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยท่านก็นำเอกสารใบฉีดวัคซีนสีเขียวนะครับ มานั่งรอคิวตรงจุดที่สาม เป็นจุดรอฉีดวัคซีนนะครับผม การฉีดวัคซีนจะใช้เวลาฉีดไม่นานนะครับ แต่ที่นานคือจะต้องนั่งรอคิวรอความพร้อมของเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ส่วนในการฉีดวัคซีนจะฉีด แขนข้างที่ท่านไม่ถนัดนะครับผม หลังจากเพื่อนๆได้ฉีดวัคซีนมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดินไปที่จุดที่สี่ครับ เพื่อเฝ้าสังเกตดูอาการเป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ ว่าถ้ามีการแพ้หรือมีผลข้างเคียงอะไรจากวัคซีน ในครั้งนี้หรือเปล่านะครับผม หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะ ปล่อยให้กลับบ้านนะครับผม
ผู้รับบริการ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
ชากาแฟเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะ
ครับผม ครับ ครับ อันนี้ไปส่งที่ไหนครับ ไปส่งที่ไหน
อ่าไปส่งด้านหน้าค่ะ
อ๋อด้านหน้า
ด้านในค่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับ